หลังจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่จังหวัดนครราชสีมา ทีมชาติไทยแชมป์กลุ่ม A พบกับทีมชาติเกาหลีใต้ รองแชมป์กลุ่ม C ด้วยผลปรากฏว่าสาวไทยไล่ตบเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ ไปด้วยสกอร์ 3-0 เซต 25-20 25-22 25-23 ส่งผลให้เกาหลีใต้มีคะแนนเพียง 1 แต้ม รั้งอันดับ 3 ของตาราง ขณะที่เวียดนามมี 5 แต้ม รั้งอันดับ 2 ของตารางค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2566 ทีมชาติเกาหลีใต้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับเวียดนาม 2-3 เซต 25-22 25-19 23-25 17-25 13-15 ค่ะ ส่งผลให้เวียดนามสร้างประวัติศาสตร์เอาชนะเกาหลีใต้เป็นครั้งแรกในศึกชิงแชมป์เอเชีย แม้ว่านัดสุดท้ายของเกาหลีใต้จะสามารถเอาชนะออสเตรเลีย 3 เซตรวด แต่เกาหลีใต้ก็ไล่คะแนนไม่ทันแล้วค่ะทำให้จบอันดับที่ 3 ของตารางแน่นอนแล้ว อย่างไรก็ตามจากผลการแข่งขันดังกล่าวสร้างความตกตะลึงให้กับสื่อและประชาชนในเกาหลีใต้เป็นอย่างมาก เพราะแม้ว่าเกาหลีจะไม่เคยได้แชมป์ในรายการนี้ แต่ก็ไม่เคยตกรอบ 4 ทีมสุดท้ายมาก่อน นับเป็นการตกรอบรองชนะเลิศชิงแชมป์เอเชียเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่ส่งเข้าประกวดในรอบ 48 ปีเลยค่ะ